สวัสดีครับวันนี้ผมพามาชมนะครับ รถยนต์ HONDA รุ่น Honda Accord นะครับ อี แอล นะครับหรือรุ่น Turbo นั่นเองที่เห็นนะครับจะเป็นสีเทา Metal Alloy นะครับจะเป็นสีใหม่ในตัวของ Accord คันนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่
หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
หมื่นเก้าพันบาทนะครับมีสิ่งไหนที่เพิ่มเติมขึ้นมาในรุ่น Minor Change บ้างนะครับผมเริ่มจากด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นไฟ Full แอล อี ดี นะครับ เติมขึ้นมาก็คือไฟตัดหมอกนะครับ แอล อี ดี นะครับหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับทำให้รถดูมีความสปอร์ตมากๆนะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบๆกันเลยครับ ล้อครับล้อจะเป็นขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมขนาดซีรีส์ของ ยางนะครับ สองห้านะครับ สิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ในส่วนของตัว อี เอช อี วี Plus กับ อี เอช อี วี Tech นะครับจะเป็นล้อขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ฝั่งซ้ายจะมีระบบ Honda Lane Watch นะครับแสดงภาพมุมอับของสายตาบริเวณฝั่งซ้ายครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อเวลาเราตบไฟเลี้ยวซ้ายนะครับหรือว่าเราจะกดที่ก้าน ขวาได้ครับ มือจับประตูนะครับจะเป็นแบบโครเมียมครับผม ส่วนของท้ายนะครับก็จะมีพื้นที่กว้างขวางมากๆครับไว้ใช้ในการขนของหรือในกรณีที่ลูกค้าท่านใดนะครับเป็นอ่าชอบเล่นกอล์ฟนะครับเราก็จะสามารถพับเบาะได้นะครับ ส่วนพับเบาะนะครับเราจะดึงที่ตรงนี้นะครับแล้ว ด้านในกันเลยครับ ยกเบาะลงมาได้เลยนะครับสามารถพับได้เลย แค่นี้นะครับเราก็จะได้พื้นที่ในการขนของที่เพิ่มเติมมากขึ้นแล้วนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะสามารถเปิดหยิบของได้นะครับเราก็จะมีกุญแจไว้ล็อกด้วยครับ ของภายในนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาในตัวของ Accord Minor Change นะครับก็จะมีพวก ภายในสีน้ำตาลนะครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับจะเป็น ตั้งแต่รุ่น อี แอล เลยนะครับผม สีภายนอกที่เป็นภายในสีน้ำตาลก็จะมีสีดำ สีเทานะครับแล้วก็สีขาวส่วนสีที่เป็นภายในดำจะมีแค่สีเงินนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาคือเป็น wireless charge นะครับ แล้วก็กระจกตัดแสงอัตโนมัติ
กรุณาคาดเข็มขัดที่นั่งด้านคนขับ
อันนี้ก็เป็นเสียงเตือนเวลา เราไม่ได้
คาดเข็มขัดนะครับ
สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างหนึ่งครับก็คือระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับ Honda Sensing นะครับ มีตั้งแต่เกรดรุ่น อี แอล เลยนะครับผมหลักๆของระบบนี้ก็คือจะมี Adaptive Cruise Control นะครับสามารถแปรผันตามรถยนต์คันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของระบบป้องกันรถที่อยู่ในเลนนะครับหรือว่าจะเป็นระบบเปิดไฟหน้าไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับส่วนทางพวงมาลัยนะครับฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับไว้ควบคุมพวก เครื่องเสียงนะครับ multifunction นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของมาตรวัดนะครับ ดูพวกค่าต่างๆนะครับ หรือว่าตั้งค่าดูโทรศัพท์ ในฝั่งฝาก็จะเป็นปุ่มควบคุม Honda Sensing นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการเปิดไฟนะครับ เราก็สามารถตั้งไปที่ออโต้ได้เลยนะครับ ถ้าในกรณีที่มีรถยนต์คันข้างหน้านะครับ สวนมาในเลนฝั่งตรงข้ามเวลาตอนกลางคืนนะครับ ระบบก็จะเปิดเป็นไฟปกติ ส่วนถ้าไม่มีรถข้างหน้าและฝั่งตรงข้ามวิ่งสวนมา ก็จะเปิดไฟสูงอัตโนมัติเลยนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นน้ำฝนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัตโนมัติเช่นกันนะครับผม ในส่วนของแอร์นะครับ จะเป็นแอร์แบบแยกอิสระซ้ายขวานะครับ ผมเป็นระบบออโต้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ wireless charge นะครับ ของเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ผมมีโหมดสปอร์ต โหมด Econ นะครับ แล้วก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ พร้อมเบรกโฮครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่น่าสนใจในตัวของ เจ้า Accord นะครับ ก็จะเป็นแอร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็เป็นช่องพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ ทั้งหมดสองช่องนะครับ หน้าจอสัมผัสนะครับ จะมีขนาด เก้า นิ้วนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องถอยหลังนะครับ เราจะสามารถปรับได้ สาม ระดับนะครับ คันนี้นะครับรองรับ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับผม หน้าจอจะเหมือนกันทุกเกรดรุ่นนะครับ ในตัวของ Accord ครับ
We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could have happened or what could have been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it.
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านท้ายรถนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นพวกปลอกท่อไอเสียนะครับ แบบท่อคู่นะครับ ตัวครีบฉลามนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับผม ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็น แบบ แอล อี ดี นะครับผมแต่ส่วนพวกหลอดไฟถอยกับหลอดไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นหลอดฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับ ของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็จะเป็น เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า วีเทค Turbo นะครับ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับ การสิ้นเปลืองนะครับ อยู่ที่ สิบหกจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ คันจะรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์ เก้าห้าเก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็แก๊สโซฮอล์ แปดห้า ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิววันนี้นะครับ ผิดพลาดตรงไหนเสียงกระตุกไปนิดนึงนะ วันนี้ขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ